สวัสดีครับท่านผู้ชม Lama News ขอนำพาท่านผู้ชมมายังสมรภูมิการสู้รบกัน ระหว่างกองทัพรัสเซียกับกองทัพยูเครน ในการสู้รบกันเป็นวันที่ หนึ่งพันแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดสิบห้า ก็ไปแล้วครับ ซึ่ง จากการสู้รบตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา ครับเกิดความ เปลี่ยนแปลงทางด้านสมรภูมิการรบ ในหลายอย่างพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นที่ชัดเจนแล้วณเวลาขณะนี้ ว่าทางกองทัพรัสเซีย ได้สูญเสีย อาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วก็กำลังทหารไปเป็นจำนวน มากมายมหาศาล นะครับ แล้วก็ในวันนี้ เป็นวันที่รัสเซียได้สูญเสียรถถัง เกิน หนึ่งหมื่น คัน แล้วนะครับ ซึ่ง Lama News เคยรายงานท่านผู้ชมไปแล้วว่า รัสเซียมีรถถังประจำการอยู่ทั่วประเทศ หนึ่งหมื่นห้าพัน คันนะครับ แล้วก็ สามารถนำมาใช้ในสงครามยูเครนได้ หนึ่งหมื่น คันเท่านั้นนะครับ แต่ว่า ล่าสุดนี้ทางรัสเซีย ได้ไป ขุดเอารถถังเก่าที่ ยกเลิกใช้ที่ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ กลับมา ปรับปรุงแล้วก็นำออกมา สู่สนามรบประมาณ สามพัน คันนะครับ ซึ่งก็ ใช้ได้บ้างประสิทธิภาพไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ทางฝ่าย ทางกระสุนปืนใหญ่ด้วยนะครับ กระสุนปืน ตอนนี้ทาง เกาหลีเหนือก็ ผลิตกัน แทบไม่ทันนะครับท่านผู้ชม ทำให้สถานการณ์ของ รัสเซียนั้นค่อนข้างที่จะไปต่อลำบากนะครับ แต่ว่า ขณะที่ทางฝั่งยูเครนได้รับการสนับสนุนจากทั้งทางสหรัฐอเมริกาและทางยุโรปนะครับ ทางเยอรมันก็มีแพ็กเกจที่จะ ส่งความช่วยเหลือทางด้าน ระบบป้องกันภัยทางอากาศ แล้วก็มิสไซล์ ไอริสทีเข้ามา เสริมด้วยนะครับจำนวนมากเลยทีเดียว อันนี้ก็กำลังที่จะ ส่งเข้ามา แต่ว่า จากนอร์เวย์ก็มีแพ็กเกจ สนับสนุน ทางด้านกองทัพอากาศของยูเครนอีก หนึ่งล้านสองแสน ยู เอส ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ แล้วก็ สรุป ยอดความ เสียหายของกองทัพรัสเซีย ในการสู้รบกันตลอด ห้า วันที่ผ่านมานะครับ เป็นสงครามวันที่ หนึ่งพันแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดสิบห้า นั้น ทางกองทัพรัสเซีย สูญเสีย กำลังพลไป เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ นาย ได้รับบาดเจ็บ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย นาย รถถังถูกทำลาย เจ็ดสิบหก คัน รถเกราะ หนึ่งร้อยสามสิบ คัน ยานยนต์ทางทหาร แปดร้อยห้าสิบ คัน ปืนใหญ่ สามร้อยสามสิบ ระบบ โดรน แปดร้อยห้าสิบห้า ลำ จรวดหลายลำกล้อง สิบ ระบบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ อันนี้มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ถูกทำลายไป สิบเอ็ด ระบบในห้าวันที่ผ่านมา แล้วก็ครูซมิสไซล์ถูกทำลาย เก้า ลูกนะครับ ลูกที่ตก แล้วก็ทำความเสียหายนั้นทางยูเครนไม่ได้นับนะครับ นับเฉพาะที่สามารถสกัดกั้นทำลายได้เท่านั้น อุปกรณ์พิเศษถูกทำลายเพิ่ม แปด ระบบครับ กระสุนปืนใหญ่ ใน หกวันนะครับ ท่านผู้ชมกับขออภัย หนึ่งหมื่นแปดพัน ลูก กระสุนปืนเล็ก หกแสน นัด จรวด อาร์ พี จี สามหมื่น ลูก น้ำมันเชื้อเพลิงก็ใช้เพิ่มไป หก วัน หนึ่งล้านสองแสน ลิตรนะครับ แล้วก็ เสบียงอาหาร เพิ่ม สามร้อยหกสิบ ล้าน นะครับ แล้วก็รวม สรุปยอดความเสียหายของกองทัพรัสเซีย ใน หก วันที่ผ่านมา เท่ากับ สิบห้าล้าน สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสิบล้านแปดแสนบาท เพิ่มขึ้นจากวันที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ครับท่านผู้ชม กราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชม กราบขอบพระคุณ ทุกคำติชม ครับสวัสดีครับ